ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ฟอเรสต์พบแมนยูไม่เสี่ยงกาเซมิโร่บู๊ถ้วยฟันฉับสกอร์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรั้งที่ หก พรีเมียร์ลีกเพิ่งพลาดท่าโดนฟูแล่มบุกยัดเยียดความปราชัยนัดแรกในปี สองพันยี่สิบสี่ คราวนี้ปรับโหมดลุย เอฟ เอ คัพไปเยือนน็อตติงแฮม ฟอเรสต์ทีมหนีตกชั้นซึ่งเจอกันล่าสุดสนามนี้เป็นเจ้าบ้านเชือด สองต่อหนึ่ง เท่ากับว่าต่างฝ่ายต่างชนะบ้านใครบ้านมัน รีวิว เอฟ เอ คัพอังกฤษรอบ ห้า วันพุธที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น็อตติงแฮม ฟอเรสต์ปะทะแมนเต็ดเวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถ่ายทอดสดบีนสปอร์ต สาม สนามเดอะซิตี้กราวด์ เช็คสภาพก่อนแข่งนูโนเอสปิโตซานโตนายใหญ่เจ้าป่ายังไม่พร้อมใช้งานอิบราฮิมซองกาเร่ วิลลี่โบลี่ โอล่าไอนาที่มีปัญหาความฟิตหลังกลับมาจากทัวร์นาเมนต์แอฟริกาคัพออฟเนชั่นไหนจะคริสบูธและนูโนเตาเรสเดี้ยงอยู่ก่อนแล้วในแดนหน้าดีวอกโอริกี้อดีตหอกเทพของลิเวอร์พูลลุ้นลงแทนที่ไตโวอาโวนิยีที่ลงเล่นได้เพียง สี่สิบห้า นาทีในเกมพ่ายแอสตันวิลล่าแต่อีก สาม ตัวรุกพร้อมจัดเต็มแอนโทนีอีแลงกาเด็กเก่าแมนเต็ดประสานงานกับมอร์แกนกิฟส์ไวท์และคาลัมฮัสซันโอดอย ด้านเอริค เทน ฮากกุนซือปีศาจแดงยืนยันกาซิมิโร่มิดฟิลด์บราซิเลียนพร้อมเป็นตัวเลือกหลังเจ็บศีรษะเลือดออกระหว่างเกมแพ้ฟูแล่มคาบ้านแต่ก็อาจพักสำรองไว้สำหรับแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ในวันอาทิตย์ที่จะถึงเปิดโอกาสสกอตแม็กโทมิเนออกสตาร์ทประคองเจ้าหนูคอบบี้ไมนูนอกนั้นยังไร้ราสมุสฮอยลุนลุค ชอ อารอนวานบิสซากา ดิสโดมาติเนส ไทเลอร์มาลาเซีย อองโตนี่ มาร์คยาว และเมสันเมาท์ การจัดทัพอาจพักแฮร์รี่แม็กควายอีกรายแล้วใช้จอห์นนี่อีแวนเล่นเซนเตอร์แบ็กคู่ ราเฟลวาราน แดนบนยังไว้ใจดาวรุ่งโอมารีฟอร์สันช่วยงานกัปตันบรูโน่แฟร์นันด์ อาเลฮันโดการ์นาโชและมาคัสแรชฟอร์ดหน้าเป้าแก้ขัด นักเตะที่คาดว่าจะลงสนาม นอตติงแฮม ฟอเรสต์ สี่ สอง สาม หนึ่ง มัตเซล กอนซาโล มอนเทียล ฟิลิเป้ มูรินโญ่ แฮร์รี่ ทัฟโฟโร ดานิโล นิโคลัส โดมิงเกส แอนโทนี อีแลงกา มอร์แกน กิฟส์ไวท์ คาลัม ฮัสสัน โอดอย ดิวอก โอริกี แมนยูไนเต็ด สี่ สอง สาม หนึ่ง อองเด โอนาน่า ดิโก้ ดาโล ราเฟล วาราน จอห์นนี่ อีแวนส์ วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ สกอต แม็กโทมิเน คอบบี้ ไมนู โอมารี ฟอร์สัน บรูโน่ แฟร์นันด์ อเลฮันโด การ์นาโช มาคัส แรชฟอร์ด ความน่าจะเป็นของเกม แมนยูไนเต็ดเปลี่ยนไม่กี่ตำแหน่งรูปโฉมเกมคงไม่ต่างจากเดิมสักเท่าไหร่ แบบนี้หนักแน่ๆเมื่อต้องเจอฟอเรสต์ยุคใหม่ ภายใต้ทรงเกมยิงได้เสียได้ไม่กลัวใคร ดูแล้วกินกันลำบากอาจต้องลุ้นถึงดีกา ผลการแข่งขันที่คาด นอตติงแฮม ฟอเรสต์เสมอแมนเต็ด หนึ่งต่อหนึ่ง ฟานไดก็เอาไม่อยู่ เอริค เทน ฮากโบสนานหากอันโตนี่ท็อปฟอร์มไม่มีใครหยุดได้ เอริค เทน ฮากผู้จัดการทีมชาวดัตช์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันอันโตนี่ปีกจอมลีลาชาวบราซิเลียนเต็มไปด้วยศักยภาพและจะกลับมาโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดอีกครั้งแน่นอน ฟอร์มของอันโตนี่ร่วงกราวรูดในซีซั่นนี้ส่งผลให้อนาคตของเขากับผีแดงไม่แน่นอนแล้วโดยในช่วงที่ผ่านมามีรายงานออกมาอย่างต่อเนื่องจากแมนยูพร้อมรับฟังข้อเสนอขอซื้อตัวนักเตะจากทุกทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แม้ค่าตัวอาจจะขาดทุนจากตอนที่ซื้อมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม แปดสิบหก ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามเทนฮากยังคงไว้วางใจในฝีเท้าของดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีอยู่เสมอแม้ว่าเขาจะลงตัวจริงแค่เกมเดียวในรอบ แปด แมตช์หลังสุดซึ่งก็คือเกมที่ชนะนิวพอร์ตในศึก เอฟ เอ คัพรอบ สี่ สำหรับแมตช์ล่าสุดที่แพ้ฟูแล่ม หนึ่งต่อสอง อันโตนี่ถูกส่งลงสนามเป็นตัวสำรองช่วง สี่สิบ วินาทีสุดท้ายของเกมโดยเทนฮากให้เหตุผลว่านักเตะซ้อมไม่ค่อยดีแต่สำหรับตอนนี้กุนซือชาวดัตช์กลับเปลี่ยนคำพูดโดยประกาศหนุนหลังเดอะหมุนต่อไปและมั่นใจว่าลูกศิษย์คนนี้จะกลับมาระเบิดฟอร์มเทพอีกครั้ง ผมหนุนหลังเขามานานแล้วผมรู้จักความสามารถของเขาและเขามีศักยภาพชั้นยอดเมื่อเขาเล่นได้แบบที่ผมรู้จักในอดีตไม่มีใครหยุดเขาได้ไม่มีกองหลังคนไหนที่จะสามารถหยุดเขาได้จริงๆเพราะเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่รวดเร็วที่สุดในระยะสิบหลาแรก เมื่อเขาเล่นได้แบบนั้นผมมั่นใจว่าเขาจะคืนฟอร์มเก่งแน่นอนผมเชื่อว่าเขายังมีอนาคตกับทีมผมมั่นใจว่าเขามีความยืดหยุ่นและมีความมุ่งมั่นเขาจะสู้เพื่อกลับและผมหนุนหลังเขาเต็มที่ตอนนี้เขาต้องรอคอยโอกาสของเขาและทันทีที่โอกาสมาถึงเขาต้องคว้ามันมาให้ได้เช่นฮากร่ายาว วืดเพิ่มหนึ่งเช็คฟิตสองแมนยูอ่วมก่อนบุกบูฟอเรสต์เกม เอฟ เอ ครับ แมนยูไนเต็ดเตรียมตัวทำศึกถ้วยน็อกเอาท์ในวันพุธนี้ที่ซิตี้กราวด์และในระหว่างการแถลงข่าวเมื่อ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์กุนซือดัตยืนยันว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์บาดเจ็บเพิ่มไปอีกรายและลงเล่นไม่ได้แน่นอนแล้วแม้เซนเตอร์ฮาฟทีมชาติอังกฤษจะยิงประตูตีเสมอให้ทีมได้ในช่วงท้ายของเกมพรีเมียร์ลีกนัดแพ้ฟูแล่มคาบ้าน สองต่อหนึ่ง เมื่อวันเสาร์ นอกจากแม็กไกวร์แล้วเทนฮากเสริมว่าจะต้องเช็คความฟิตของบรูโน่แฟร์นันด์กัปตันทีมและราฟาเอลวารานด้วยแม้ทั้งสองจะอยู่ในสนามแมตช์ฟาดเกือบกับเจ้าสัวน้อยได้ครบ เก้าสิบ นาทีเช่นกันก็ตาม เรามีปัญหาแฮร์รี่แม็กไกวร์จะเล่นไม่ได้บรูโน่กับราฟาเอลวารานต้องรอเช็คความฟิตเทนฮากเผยกับสื่อ เราต้องรอดูก่อนที่จะเลือกทีมลงเล่นได้แต่แน่นอนว่าเรามีเป้าหมายคว้าชัยชนะ มันเป็นเกม เอฟ เอ คัพดังนั้นมันจึงแพ้ไม่ได้เช่นนั้นคุณต้องตกรอบเราต้องชนะและมันเป็นความตั้งใจของเราเราต้องแสดงให้เห็นถึง character เราต้องร่วมแรงร่วมใจกันเราจะต่อสู้เพื่อคว้าชัยชนะ ทั้งนี้หากสถานการณ์เลวร้ายสุดขั้วถึงขนาดแมนยูไนเต็ดต้องปราศจากทั้งแฟร์นันด์และวารานเพิ่มไปอีกก็จะทำให้เทนฮากขาดนักเตะพร้อมกันรวมเป็นสิบรายเพิ่มเติมจากแม็กไกวร์ รัสมุส ฮอยลุนด์ ลุค ชอว์ ลิซโดมาติเนส อองโตนี่ มาร์ซิยาว เมสัน เมาท์ อารอน วานบิสกา และไทเรล มาเลเซีย ความสัมพันธ์เลวร้าย สื่อแฉเอริค เทน ฮากไม่คุยมาคัส แรชฟอร์ด แรชฟอร์ดตกเป็นข่าวฉาวอีกรอบช่วงปลายเดือนมกราคม เนื่องจากเขาไม่ได้เดินทางมาซ้อมกับทีมโดยแจ้งว่าป่วย และพลาดเกม เอฟ เอ คัพรอบ สี่ นัดที่ผีแดงบุกไปสยบนิวพอร์ต สโมสรของเวลได้สำเร็จด้วยสกอร์ สี่ต่อสอง อย่างไรก็ดีถัดมามีภาพเป็นหลักฐานแสดงให้เห็นว่า สตาร์วัย ยี่สิบหก ปีท่องราตรีอยู่ในไนท์คลับที่เบลฟาสต์ไอร์แลนด์เหนือ และเมาหนักถึง สอง วันติด กระทั่งไม่สามารถเดินทางกลับอังกฤษมาซ้อมกับทีมได้ทันเวลา ต่อเหตุการณ์ดังกล่าวเทนฮากเผยกับสื่อว่าจะสอบสวนเป็นการภายใน และหลังจากแรชฟอร์ดเข้าพบกับเจ้านายชาวดัตช์พร้อมกับเอเย่นกุนซือสกินเฮดได้เผยกับสื่อว่าคดีความยุติแล้ว และแรชฟอร์ดจะกลับมาลงเล่นให้ทีมตามปกติหลังจากนักเตะประกาศขอรับผิดชอบการกระทำของตัวเอง หลังก่อเรื่องงามหน้าแรชฟอร์ดแก้ตัวได้ทันควันเนื่องจากยิงประตูได้ทันทีในเกมต่อมา ที่แมนยูไนเต็ดบุกไปเฉือนชนะวูฟ สี่ต่อสาม ในศึกพรีเมียร์ลีกช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ โดยเขาสอยตะข่ายได้อย่างรวดเร็วตั้งแต่นาทีที่ห้ากระนั้นก็ดีแม้คดีฉาวของแรชฟอร์ดจะผ่านพ้นไปแล้ว แต่เดอะซันเผยว่าเขากับเทนฮากแทบไม่ได้คุยกันอีกเลยนับจากนั้น และทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองจืดจางลง อย่างเห็นได้ชัด ความหวังและความจริงของเด็กแมนยูบางคนแถวนี้ ขอขอบคุณบทความจากบอบู ถึงแฟนแมนยูบางคน ทั้งหมดนี้คือความหวังและความจริงที่เกิดขึ้น หนึ่ง จบฤดูกาลด้วยอันดับ ห้า ของตารางพรีเมียร์ลีก แล้วภาวนาว่าฤดูกาลหน้าทีมจากลีกสูงสุดของอังกฤษจะได้สิทธิ์ไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ห้า ทีม โถขนาดเจอฟูแล่มในบ้านมึงยังเป็นรอง ถ้าเล่นได้แค่นี้ก็อย่าหวังเลยครับคุณ สอง คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพ เพราะนี่คือความสำเร็จในรูปแบบของถ้วยรางวัลเดียวที่ยังพอมีลุ้น โถเอาแค่ตัวรอดกลับออกมาจากบ้านของฟอเรสต์ในคืนนี้ก็อ้วกแตกแล้ว แถมต่อให้กระเสือกกระสนเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย แต่ยังมีคู่แข่งอย่างแมนซิตี้ พวกพี่ๆและเชลซีสยะยิ้มรออยู่ สาม ไม่แพ้ลิเวอร์พูลคาบ้านในศึกแดงเดือดให้มันเสียหมาตอนต้นเดือนเมษายน อืม หวังว่าจะรอดนะ ขอแค่เสมอพอ สี่ อาร์เซนอลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเจ็บปวดน้อยสุด แต่ถ้าไม่ไหวแมนซิตี้ก็ยังดีกว่า แต่มาตรฐานของพวกพี่ๆที่นำจ่าฝูงเขาก็สูงเหลือเกิน ปืนโตช่วยด้วย ห้า ปลดเอริค เทน ฮากออกจากตำแหน่งเพราะกุนซือผู้นี้แสดงให้เห็นชัดเจนแล้วว่าหมาไม่แดก ขืนคุมทีมต่อไปก็ไม่เจริญรุ่งเรืองหรอก หวังว่าเซอร์จิมน่าจะเห็นความจริงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ กูไม่ไหวแล้ว เปิดศึกเต็มตัว เอริค เทน ฮากฟาดกลับเจมี่คาราเกอร์มีอคติชัด เทนฮากคุมทีมแพ้ฟูแล่มคาบ้านในเกมล่าสุดและถูกคาราเกอร์วิจารณ์ว่าคุมทีมแบบไม่มีระบบ อีกทั้งมีเกมรับที่เลวร้าย จึงส่งผลให้ผีแดงมีผลงานย่ำแย่รั้งอันดับ หก ของตาราง โดยมีแต้มตามหลังอันดับท็อปโฟร์ แปด แต้มอย่างที่เห็น แม้ในเกมที่พวกเขาคว้าชัยได้ก็ยังไม่วายโดนฝ่ายตรงข้ามส่องยิงเป็นชุด ต่อกรณีดังกล่าวล่าสุดเมื่อ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เทนฮากจัดการตอบโต้กูรูคนดังแบบไม่อ้อมค้อมโดยยืนยันว่าตั้งธงโจมตีเขาอยู่ก่อนแล้วทั้งทั้งที่แมนเต็ดเพิ่งแพ้ฟูแล่มในเกมล่าสุดเป็นนัดแรกหลังจากพวกเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นมาจากการกำชัยได้ เจ็ดจากแปด นัดในทุกรายการ นักวิเคราะห์บางรายมีความเห็นเป็นส่วนตัวของเขาจากการคอมเมนต์บางรายให้คำแนะนำที่ดีบางรายมีอคติเจมี่คาราเกอร์เป็นหนึ่งในนี้กุนซือดัตเอ่ยชื่อออกมาตรงๆเขาวิจารณ์มาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกกับฟูแล่มพวกเขาสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับผมในการวางหมากแดนกลางและเราต้องหาทางแก้ไขเราทำได้หลังจากผ่านไปหนึ่งชั่วโมง ผมไม่พอใจฟอร์มแผงหลังของเราโดยเฉพาะทางด้านซ้ายเราต้องอาศัยความทุ่มเทและสปิริตหลายสัปดาห์ก่อนหน้านี้เราทำได้ดีและเราชนะหลายนัด นักเตะไม่ใช่หุ่นยนต์บางครั้งพวกเขามีวันที่แย่มันไม่อาจยอมรับได้และเราต้องทำพรุ่งนี้ให้ดีขึ้น เทนฮากซึ่งเตรียมพาทีมทำศึก เอฟ เอ คัพรอบ ห้า วันพุธนี้ด้วยการบุกไปเยือนฟอเรสต์เสริมว่าเราไม่แพ้เลยในเดือนมกราคมและกุมภาพันธ์เราแพ้นัดเดียวมันเป็นฟอร์มที่แย่และเราแพ้เรารู้ดี เราต้องการอยู่ต่อในทุกๆรายการเราต้องชนะในวันพรุ่งนี้มันไม่ได้เปลี่ยนความตั้งใจของเราในทุกๆเกมผมรู้อนาคตแต่ผมมองถึงวันนี้เราทำงานเพื่อพัฒนาทีมและพยายามชนะทุกเกมเรามองไปถึงระยะยาว หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ